ครับมาฟังข่าวสารราคาอ้อยปี 63-64 นะครับ ปีนี้นะครับได้ราคา 920 บาทนะครับที่ 10 CCS นะครับขึ้นลง CCS ละ 55.2 บาทนะครับ ครับแล้วก็มาฟังข่าวสารจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์นะครับ ก็คาดการณ์นะครับโรงงานอ้อยนี่มีอยู่58แห่งทั่วประเทศนะครับแต่คาดการณ์อ้อยที่มีอยู่67ล้านตันนะครับก็ ผลผลิตก็ตกต่ำที่สุดนะครับในรอบหลายๆปีนะครับ กันเทียบสมัยก่อนเนี่ยปีก่อนๆนี่ก็คือได้เป็นร้อยตันนะครับปีนี้ก็น้อยลงนะครับ ต้นทุนมันหลายครับก็ อุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องสอย ก็ แพงนะครับ ค่าคีบเนี่ยตันละ70บาทนะครับ แถวบ้านผมเนี่ย ค่าตัดก็บาท80ตังค์นะครับ ต่อมัดนะครับมันก็คือว่าแหละครับมันก็ลำบากนะครับต้นทุนสูงนะครับ